สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำชิโรอาเอะนะคะ เป็นอาหารจานรองง่ายๆนะคะ ที่คนญี่ปุ่นเขานิยมทำทานกันทั่วไปตามบ้านนะคะ เมนูนี้นะคะ จะใช้เต้าหู้บดนะคะ ปรุงรสด้วยมิโซะน้ำตาลนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยงาขาวคั่วแล้วก็บดนะคะ แล้วก็จะลวกผักต่างๆนะคะ เช่นผักปวยเล้งแครอทนะคะ เส้นบุก แล้วก็ใส่ชิคุวะลงไปนะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เต้าหู้นะคะ ใช้เต้าหู้แบบแข็งนะคะ โมเมงโทฟูนะคะ แล้วก็มีปวยเล้งหรือว่าผักโฮเรนโซนะคะ ใช้มีดกรีดตรงโคนเขานะคะ ให้เป็นกากบาทนะคะ เวลาล้างจะได้เอาพวกทรายพวกโคลนออกได้ง่ายนะคะ หรือใครจะตัดโคนทิ้งไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็แครอทค่ะ ล้างแล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ แล้วก็มีชิคุวะนะคะ หรือปลาหมึกหลอดนะคะ ครึ่งอัน แล้วก็จะปรุงรสด้วยมิโซะนะคะ วันนี้ใช้มิโซะแบบอาวาเซมิโซะนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็จะเพิ่มรสสัมผัส แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมด้วยงาขาวคั่วบดค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เอาเต้าหู้นะคะ วางบนทิชชู่นะคะ แล้วก็ห่อแบบนี้นะคะ ทิชชู่นะคะ ใช้ทิชชู่สำหรับทำครัวนะคะ เราจะรีดน้ำโดยเอาเต้าหู้นะคะ เข้าไปเวฟในไมโครเวฟค่ะ เวฟที่ 600 วัตต์นะคะ ประมาณ 1 นาทีค่ะ เวฟเต้าหู้เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็เอามาวางไว้ข้างนอกนะคะ ให้เขาคลายความร้อนก่อนนะคะ พักไว้นะคะ ระหว่างที่พักเต้าหู้เราก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็เอาผักปวยเล้งนะคะ ลงไปลวกค่ะ ลวกแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าผักปวยเล้งเป็นผักที่ค่อนข้างจะสุกง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าลวกนานก็จะทำให้เสียรสสัมผัสได้นะคะ ลวกผักเสร็จนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะคะ ก็ให้ตัก น็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ สีของผักจะได้เขียวสดดูน่าทานนะคะ เสร็จแล้วก็บีบน้ำออกจากผักค่ะ ซับด้วยกระดาษทิชชู่ทำครัวอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็หั่นผักเป็นชิ้นยาวประมาณ 2-3 เซนนะคะ แครอทนะคะ เราก็จะหั่นเป็นเส้นเตรียมไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกค่ะ ผักที่เราจะเอามาใส่ในชิโรอาเอะนะคะ สามารถเปลี่ยนจากผักปวยเล้งเป็นบรอกโคลีหรือว่าเป็นผักกวางตุ้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความหรือใครจะใส่บุกลงไปนะคะ เพื่อเพิ่ม texture นะคะ เพิ่มรสสัมผัสเข้าไปก็ได้ ชิคุวะหรือว่าลูกชิ้นปลาหมึก กบก็จะหั่นครึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ วันนี้ผักทุกอย่างจะหั่นเป็นชิ้นเล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่า ตั้งใจจะให้เด็กๆทานด้วยนะคะ ค่ะ หั่นของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแครอทแล้วก็ชิคุวะลงไปลวกในน้ำร้อนอีกทีนึงนะคะ ต้มด้วยไฟกลางนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ หรือจนกว่าแครอทจะนิ่มนะคะ เสร็จแล้วก็เทใส่ตะกร้าไว้นะคะ พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาผสมมิโซะนะคะ กับน้ำตาลค่ะ คนผสมจนน้ำตาลแล้วก็มิโซะนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ จะเห็นว่ามิโซะจะมีสีเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ ลองชิมดูค่ะ รสออกหวานๆเค็มๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานจะลดน้ำตาลก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้ที่เราเวฟไว้เมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะบีบเต้าหู้นะคะ ขยำขยำเต้าหู้แบบนี้นะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หรือใครจะใช้ตะกร้อนะคะ หรือว่ากระซอนก็ได้นะคะ แล้วก็บดเต้าหู้นะคะ แต่การใช้มือแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็ควรจะใส่ถุงมือก่อนนะคะ ก่อนที่จะขยำคลุก ผักกับเต้าหู้ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่งาขาวคั่วลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มรสสัมผัสให้สลัดเต้าหู้ของเราด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มิโซะที่เราปรุงรสไว้นะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตามชื่ออาหารนะคะ ชิโรอาเอะ ชิโรก็คือสีขาวนะคะ ก็คือสีของเต้าหู้นั่นเองนะคะ ส่วนอาเอะนะคะ ก็คือการทำอาหารโดยการคลุกหรือการยำนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชิโรอาเอะนะคะ เป็น อาหารญี่ปุ่น อาหารสุขภาพอีกจานหนึ่งนะคะ ที่กบอยากจะแนะนำให้เพื่อนได้ลองทำกันดูค่ะ ดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบนะคะ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ